ยังมีชายคนหนึ่ง ซึ่งเขาได้มีภรรยาสองคน คนหนึ่งเป็นภรรยาหลวง ส่วนอีกคนหนึ่งเป็นภรรยาน้อย ภรรยาหลวงนั้นเป็นผู้ที่มีจิตใจงดงาม มีน้ำใจประเสริฐยิ่ง ส่วนภรรยาน้อยเป็นผู้ที่มีจิตใจทราม มีความเห็นแก่ตัว เป็นเจ้าเรือน เมื่อเป็นเช่นนั้น ภรรยาหลวงจึงเป็นที่รักของสามีมากกว่าภรรยาน้อย เมื่อยิ่งเป็นที่โปรดปรานของสามีมากเท่าไหร่ ภรรยาหลวงก็ยิ่งทำดีมากขึ้นเท่านั้น ในขณะเดียวกัน ยิ่งสามีไม่ค่อยสนอกสนใจเท่าไหร่ ภรรยาน้อยก็ยิ่งทำตัวเลวมากขึ้นเท่านั้น ด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจ ที่สามีไม่ค่อยมีเวลาเอาใจใส่ ภรรยาน้อยจึงได้คิดหาทางกลั่นแกล้งภรรยาหลวงไปต่างๆนานา วันหนึ่ง ในขณะที่ภรรยาหลวงกำลังตำข้าวสารไว้หุงกิน ภรรยาน้อยมาเห็นเขาก็ได้ตรงเข้าไปหาเรื่อง แล้วจึงได้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันขึ้น ภรรยาน้อยก็ได้แย่งสากไปจากภรรยาหลวงได้ เมื่อแย่งสากได้แล้ว ภรรยาน้อยก็ได้เอาสากทิ่มแทงไปที่อกของนาง จนภรรยาหลวงอกทะลุ เมื่อสามีมาเห็นเหตุการณ์เขาจึงได้เข้าไปห้ามปรามทั้งคู่ แต่เขาก็ได้ถูกภรรยาน้อยเอาสากตีจนหัวแตก และเลือดไหลเป็นทางยาว ทางด้านฝ่ายภรรยาหลวงก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสอย่างรุนแรง และในที่สุดนางก็ได้สิ้นชีวิตลง ต่อมาที่ตรงนั้นก็ได้กลายเป็นภูเขาลูกหนึ่ง เพื่อเป็นอนุสาวรีย์ความดีของภรรยาหลวง โดยส่วนบนของภูเขาก็เป็นช่องโหว่ลึกเข้าไป โดยภูเขาลูกนี้ก็ได้ตั้งตระหง่านอยู่ที่หน้าสถานีรถไฟพัทลุง ใครอยากดูอยากรู้ก็สามารถไปดูได้ เรื่องของภรรยาหลวงและภรรยาน้อย ก็มักจะมีโศกนาฏกรรมให้ได้ยินได้รู้อยู่เสมอ สาเหตุสำคัญก็คือ ความริษยาหรือความอิจฉา ความอิจฉาหรือความริษยานี้ เมื่อได้เกิดขึ้นกับผู้ใด ก็จะเผาไหม้ผู้นั้นก่อนให้ร้อนรน แล้วจึงได้ลุกลามไปเผารนให้ผู้อื่นมอดไหม้ต่อไป ก็จบลงไปแล้วนะครับ กับเรื่องเขาอกทะลุ เป็นนิทานพื้นบ้านของทางจังหวัดพัทลุง ในวันนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใด ทางกระผมก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย เดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ